ครับปินพูดถึงชัยชนะหลังเกมของเราวันนี้น้องชายเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ครับ ก็ โหมันโล่งมากเลยครับตอนนี้แล้วก็รู้สึกแบบปลดปล่อยทุกอย่างเลยก่อนขึ้นเวทีผมยังรู้สึกว่ายังแบบยังวอร์มยังแบบเหมือนยังไม่ค่อยสุดอะครับเพราะว่าผมไม่รู้เกี่ยวเกี่ยวกับร่างกายที่แบบเพิ่งต่อยตอนเช้าหรือเปล่าหรือว่าปกติผมก็ไม่รู้เพราะว่าไฟต์นี้ผมตื่นเต้นมากแล้วก็แบบหลายๆอย่างมันมันแบบมันทำอะไรก็เหมือนเหมือนจะแบบมันอึดอัดไปหมดแล้วในไฟต์นี้น่าจะเกี่ยวกับตื่นเต้นครับ ใช่แต่พอต่อยเสร็จแล้วทุกอย่างมันหายไปหมดเลยผมก็งง
ปัจจัยใดๆบ้างที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นกว่าหลายๆไฟท์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ ก็ก่อนอื่นก็ไฟต์นี้ผมได้ชกเป็นคู่เอกด้วยครับแล้วก็แบบน้องน้องอลิฟก็ชนะแล้วด้วยแล้วก็ผมก็อยากที่จะได้รับชัยชนะอีกคนหนึ่งใช่ครับใช่
อืมอืม ผลการแข่งขันมาออกมารู้สึกว่ามันมันเกินคาดที่เราตั้งเป้าไว้เยอะไหม
ใช่ครับแน่นอนไฟต์นี้มันเกินเกินเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับแต่ก็ก็คิดไว้บ้างครับว่าไฟต์นี้ผมผมกับพี่เขาอาวุธหนักเหมือนกันแล้วก็แบบแบบพี่เขาเป็นมวยที่ทนด้วยครับแต่ยังโชคโชคดีครับที่ไฟต์นี้ผมคิดว่าอ่าความไวแล้วก็การออกหมัดของผมจะเข้าเข้าเป้าแล้วก็ในวันนี้ผมสามารถทำได้จริงครับใช่ครับมันก็เป็นเป็นข้อดีของผมเลยแล้วก็แบบได้ชนะเร็วไปเลยครับวันนี้
เอ๊ะในในมุมมองก่อนชกครับก่อนชกคุณจินตนาการว่าเกมการชกมันจะเป็นแบบไหนครับในตอนแรก
โอ้โหในตอนแรกผมนึกภาพไม่ออกเลยครับเพราะว่าผมตื่นตื่นเต้นมากเลยครับก่อนที่จะก่อนตอนวอร์มอยู่ในห้องแล้วก็ก่อนที่จะออกออกไปเปิดตัวแบบมันกดดันทุกอย่างแบบมันรู้สึกจุกไปที่ท้องแบบทุกอย่างมันแน่นอยู่ที่หน้าอกหมดเลยครับแต่ก็พอขึ้นบนเวทีไปแล้วทุกอย่างมันมันลืมไปหมดมันหายเองครับ
เออมัน
ใช่ครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับเพราะจริงๆแล้วเหมือนคุณจะกดดันในตัวเองค่อนข้างมากสำหรับไฟนี้นะ
ผมก็ไม่ ใช่ครับในไฟต์นี้ผมผมน่าจะกดดันเพราะว่าผมอยากที่จะได้รับชัยชนะครับ
แต่ก็โอเคนะที่มันความรู้สึกนี้มันมันหายไปโดยไวนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้หายหมดเลยครับ
อย่างนั้นช่วยเล่าหน่อยครับจังหวะที่คุณเตะตีนแรกอะ
ครับ
แล้วเขามีอาการมันเกิดอะไรขึ้นคุณเห็นช่องอะไรในตอนนั้น
ก็ อ่าในช่วงแรกผมจังหวะแรกผมพยายามอ่าน่าน่าจะหลอกหมัดก่อนครับผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าโดนลูกไหนก็รู้ว่าต่อยต่อยไปเป็นชุดอยู่ครับก็แบบพยายามต่อยแล้วก็ลองลองเท้าขวาก่อนครับตอนแรกก็คือลองสลับแล้วขึ้นก้านคอเท้าขวา
อือฮึ
ก็ยังโดนไม่ค่อยเต็มครับแล้วก็ผมใช้เป็นอ่าลูกหมัดลูกที่ผมซ้อมครับเดินเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็รอจังหวะที่จะสลับสลับขาซ้ายแล้วก็ตวัดขึ้นก้านคอแล้วก็โดนเต็มๆเลยครับใช่ขึ้น
อืม
<laughs> น่ากลัวเลยครับลูกนั้น
ไอ้ช้อนไอ้ไอ้ไอ้
ผมใช่ครับผมผมก็
ไอ้ช็อตแรกที่เรา โทษทีครับไอ้ช็อตแรกที่เราได้ได้ได้เตะได้เขาได้มาแล้วปิ้นบอกว่าเหมือนโดนไม่เต็มอันนี้ในความรู้สึกของปิ้น
ช็อต ครับ ครับ ผมก็ไม่รู้ว่า
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มันประมาณแค่สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับตอนแรก
เฮ้ยนี่สามสิบเหรอ
ก็แบบแค่ลองเฉยๆครับเพราะว่าเป็นยกแรกผมยังไม่ค่อยอยากจะมั่วอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
แต่เหมือนจะเป็นลูกหน้าขนคางเลยนะ
ใช่แต่แต่แต่ผมคิดว่าที่โดนน่าน่าจะเป็นหมัด
ขึ้นเตะ
เออ
ใช่ครับเป็นตวัดตวัดเตะคาง
ใช่ตวัดเตะเข้าก้านคอเลยหลังคอเลย
ใช่ใช่ครับผมก็จำไม่ค่อยได้แต่เจ็บมือก็น่าจะต่อยโดนพี่เขาครับ
เออ
เอางี้จังหวะจบจังหวะช้อนแกง
ครับ ลูกนั้นผมแบบตอนแรกผมไม่อยากที่จะเตะเลยด้วยครับ
ฮะ
เพราะว่าต่อยหมัดพี่เขาก็ดูจากอาการพี่เขาแล้วผมว่าไม่น่าไหวตั้งแต่ตั้งแต่เขาปล่อยมาแล้วครับแต่ก็พี่เขาไม่นอนนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะทำ
ไม่นอน
นี่เขาไว้หน่อย
ไม่รู้จะทำไงครับมันจังหวะขามันได้พอดีครับก็เตะไปเบาๆครับ
อันนั้นเบาเลยไหม
ใช่
เบาๆโอ้โหยี่สิบสามสิบพอแล้วเพราะว่าเตะแบบนั้นผมคิดว่าน่ากลัวครับใช่มันอันตรายครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ เออ
แต่แต่พี่เขายังลุกขึ้นมาเลยนะ
ใช่ครับ
ขนาดลงไปนะ
ใช่ครับ
นับประมาณสักสามเขาก็ลึกกลับขึ้นมาโอ้โหแข็งจริง
ใช่พี่เขาแข็งแล้วก็ทนทนมากครับใช่ครับ
คือความทนนี่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องสู้ฮกให้กับนักรบเลยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ในมุมมองของเราต่อนักรบไฟนี้น่าจะแบบเขาก่อนชกเขาก็สร้างความกดดันให้คุณไม่น้อยนะสำหรับคุณคุณมองนักรบในไฟนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ในไฟต์นี้ผมคิดว่าก็พี่เขาก็น่าจะเดินอัดผมจากมุมมองแต่ก็อ่าจากที่ผมวางแผนมาแล้วสไตล์การชกของพี่เขาผมคิดว่าผมชอบครับมวยที่เดินเข้ามาออกอาวุธเดินทนเดินออกอาวุธแบบนี้ผมผมชอบมวยสไตล์นี้ครับแล้วก็แบบเข้าทางครับในไฟต์นี้
เป็นชัยชนะของคุณในไฟนี้เอาจริงๆนะคนเขาจากเดิมที่ยอมรับคุณเขาก็ยอมรับขึ้นอีกเขา
ครับ
เขาก็มองคุณนะนะ
ครับ
สำหรับคุณในตัวคุณเองอ่ะคุณคิดว่าคุณพร้อมจะชิงแชมป์ได้หรือยัง
ครับ โอ้ผมคิดว่ามันเพิ่งไฟต์แรกของผมเองครับผมอยากจะลองพิสูจน์ตัวเองก่อนครับก็ผมอยากจะบอกว่าเอ่อในร้อยสามสิบห้าครับเอ่อน้ำหนักผมอาจจะมีตัวที่เล็กกว่าคนอื่นใช่ผมเข้าใจครับจากมุมมองของคนอื่นที่คอมเมนต์ว่าผมโดนน็อกแน่นอนแต่ผมไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าผมก็มีวิธีที่จะเอาชนะของผมผมก็ซ้อมมาไม่ใช่ผมไม่ซ้อม ผมเล็กแค่ตัวแต่ใจกับหมัดผมมันมันไม่ได้ตามอย่างที่พวกคุณพูดแบบนั้นนะครับใช่ครับผมคิดว่าผมก็มีมือมีแข้งเหมือนกันผมก็ต้องเอาชนะพี่เขาได้ครับใช่ครับทุกคนที่ชกก็ก็อยากจะบอกว่าอยากอยากจะบอกทุกคนที่คอมเมนต์แบบบางคนเขาไม่ได้รู้อะไรเยอะครับแต่ก็มาคอมเมนต์ด่าก่อนแล้วครับแบบยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยผมก็อยากจะบอกว่าให้กำลังใจดีกว่าครับแบบ ผมนักนักมวยทุกๆคนเขาเขาเหนื่อยกันทุกๆคนครับผมคิดว่าถ้าเราแบบให้กำลังใจเขาสักนิดเดียวก็พอครับแบบเปลี่ยนจากคอมเมนต์เชิงลบเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์แบบดีๆให้เขาแบบมีกำลังใจดีกว่าครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับใช่
อย่างคุณจะเจอเรื่อง toxic เหล่านี้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับก็
เยอะไหมเยอะไหม
ก็เจอเยอะครับแบบแบบฟุกอะไรแบบนี้แบบบ่อยครับที่เจอก็แบบตัวตัวเล็กแบบบอกบอกผมตัวเล็กแล้วก็แบบไม่คิดว่าแบบยังไงก็โดนน็อกใช่ผมก็ใช่ผมตัวเล็กแต่ว่าผมก็มีแผนของผมทำไมตัดสินแทนผมแล้วใช่ครับใช่นี่ครับไฟล์นี้ก็ผมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าผมก็มีอาวุธของผมที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ครับ
ถ้าคุณฟุกแล้วการฟุกเป็นการซื้อหวยนี่คุณน่าจะถูกหลายงวดเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมเอางี้อนาคตต่อไปคุณอยากจะเจอใครอ่ะ
ก็อนาคตของผมก็เดี๋ยวรอทางลูกพี่แบบเสนอให้แล้วผมก็แล้วแต่ลูกพี่จะเห็นสมควรครับ
อืม แต่คุณพูดในรายการพอดแคสต์นะครับ
ครับ
พวกเราได้ยินกันอยู่
ว่าคุณอยากเจอใครยัง
<laughs> ใช่ใช่ก็อ่าอยากจะลองไปอ่าไปลองลองชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็เป็นอ่ากติกาที่ผมเคยชกมาแล้วก็อยากจะลองชกมันอีกครั้งหนึ่งในมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งในรายการ
อ่า
ONE ผมก็อยากที่จะลองชกสองกติกา
อ่ะเอาพูดตรงๆเลยก็คือการจะเจอสมมติถ้าได้เจอทาเครุนะครับคุณคิดว่าในตัวคุณเองถ้าได้เจอเขาจริงอดีตเบอร์หนึ่งของโลกนะ
ครับ
คุณต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ก็ผมส่วนตัวผมคิดว่าผมจะเอาใจไปสู้เขาอย่างเดียวครับใช่อาวุธเดี๋ยวไปว่ากันบนเวทีใช่ผมขอใจไปอย่างเดียวพอครับเพราะว่าถ้ามีโอกาสจริงๆได้ชกกับพี่เขามันก็เป็นแบบประวัติของผมที่แบบมีเกียรติมากที่ได้ชกกับพี่ซูเปอร์สตาร์อย่างพี่ทาเครุครับใช่ครับ
อืม
แล้วอย่างในรุ่นร้อยสามห้าของเรานะเออที่ปิ้นบอกว่าก็มีแต่แบบแข็งๆเท่านั้นแล้วถ้าเกิดแบบในแบบ tier บนๆสุดๆอันดับต้นๆจริงส่วนตัวเราคิดว่าใครหินสุดในร้อยสามห้า
ครับ โอ้ตอนนี้ร้อยสามห้าน่ากลัวเยอะครับอย่างอย่างบน ranking ก็พวกพี่น้องโอพวกโอ้หลายๆคนใช่ครับน่ากลัวพี่รถถังอะไรแบบนี้ใช่ผมยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับผมคิดว่าผมยังต้องทำฟอร์มของผมให้ดีก่อนครับในตอนนี้
โอเคเราอาจจะยังไม่ประกบนะแต่เราอยากจะให้ปิ้นพูดถึงอย่างน้องโอในมุมมองคุณคิดว่ายังไงครับจุดเด่นจุดแข็ง
ครับ ถ้าเจอโหพี่เขาตำนานแล้วครับผมไม่กล้าที่จะไปติชมพี่เขาเพราะว่ามันมันทุกอย่างของพี่เขามันดีหมดแล้วครับผมต้องไปขอความรู้จากพี่เขามากกว่าครับผมติดตามพี่เขามาตั้งแต่เด็กครับพี่น้องโอใช่ผมดูมาตั้งแต่เด็กครับ
อ่ะอย่างนั้น
ใช่ไม่เคยคิดที่
ครับ
จะอยากจะชกกับพี่เขา
<laughs> ถ้างั้นอย่างอย่างอายุอ่อนลงมาหน่อยอย่างรถถังเออ
ใช่ครับ ไม่มีตัวให้ผมเลือกแบบ <laughs> ตั้งแต่ไฟท์ตั้งแต่ตั้งแต่วันลุมพินีแล้วครับ
ไอดอลเนาะเป็นไอดอลเรา เออ
ใช่ก็จนถึงทุกวันนี้ก็แต่ละคนที่คู่ชกที่ขึ้นมาก็โหน่ากลัวทุกไฟท์เลยครับ
ซุปเปอร์เล็กรถถังอ๋อมันจะมีกล้องธรณีไงที่เราอ่าที่ว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อยากอยากอยากได้ rematch ไหม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะ rematch ครับใช่ครับ
ก็เลยว่ามีแต่ตัวแข็งๆหินๆเลยในรุ่นนี้เอ๊ะมันมันอย่างวันนี้เราต่อยเห็นมีที่มือด้วยวันนี้มี
อ่า
ครับใช่ครับก็ไม่รู้ต่อยจังหวะไหนน่าจะไม่โดน
อาการบาดเจ็บไงบ้างครับ
หัวหรือคางอะไรก็ไม่รู้อะจังหวะต่อยหมัดชุดครับแล้วก็มันมีอาการเจ็บตอน ตอนชนะไปมันเพิ่งจะรู้สึกเจ็บครับ
เอออีกคนหนึ่งเหมือนมีวิวาทะทางโลกโซเชียลนะแต่ไม่ใช่คนไทยนะคนนี้เป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
เรียวกิ
ครับ
ริวเซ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 
เรียวเซ
ริวเซครับ
ครับใช่ใช่ทุกคนก็เขาก็อยากจะชกกับนักมวยที่เขาอยากชกผมเหมือนผมก็อยากชกกับอ่าทางทาเครุ ใช่ครับอย่างเรียวเซอิเขาก็อ่าอยากที่จะชกกับผมก็มันมันก็เป็นทางมวยอยู่แล้วครับแต่ผมคิดว่าอ่าผม อ่าอยากอยากจะทำสถิติในวันแชมเปี้ยนชิพก่อนครับ ใช่เดี๋ยวรอเขาขึ้นวันใหญ่ก่อนก็ได้ครับค่อยเจอกัน
อืม
ได้ครับ
เดี๋ยวปิ้นสุดท้ายแล้ววันนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจหรือกองเชียร์เราหน่อยครับผม
ครับก็ผมเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีหรือสอเดชพันธ์นะครับก็ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอยส่งกำลังใจให้กับผมแล้วก็ขอขอบคุณค่ายมวยสอเดชพันธ์แล้วก็มหาลัยมกรุงเทพธนบุรีหรือหรือจะทางอ่าบริษัทเกียรติเพชรพี่เดียป่าชุนผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนผมก็ ต้องขอขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ ขอขอบคุณณที่นี้ครับแบบขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับในไฟล์นี้ผมก็ทำได้แล้วครับก็ฝากติดตามให้กับผมแบบนี้ตลอดไปครับคอยส่งกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดนะครับครับผม
ขอบคุณครับขอให้ได้ชิงแชมป์ไวๆนะครับ
ครับ
ครับ